ได้ตัวไหน
อืม
มอร์นิ่งครับพี่บัตรบัตร จะได้ตัวไหน
ตัวใด
เจ้าก็มาส่งหนาวเถอะเดี๋ยวนี้
มาว่ากับว่าถือไปนั่นคือตัวใด เอากระเป๋าคนที่หิวมาลงมาหลายอะไร
หิวมาอย่างไรเลย
ถูกกระเป๋ามา
ลากคอทิชชู่เขาเจ้า
เออ
โอ้ปวดโพ เอ็นก็เปียงมันก็นวดบ่เปลี่ยนมันว่ามันนวดบ่เปลี่ยนแล้วมันขี้ขานบุ
ออกมาเลย
ป่ะข่อยสงสัยอยู่ตอนนี้ว่ามันนวดบ่เป็นหรือมันขี้ขานข่อยก็บ่รู้คือกันนะ
คนฉลาดเขาจะบอกมันบ่เป็น
กระถือโลด
โอ้
ลุงก็ใส่เสื้อทุกวันทุกวันเลย
โอ้ย
เดียวนั่นน่ะ
ป้าโถมือนี่ใส่ถึกถึงมือ <laughs> วันนี้วันนี้ใส่เสื้อถูกวัน
ใส่เสื้อทุกวันมันเลยเนาะ ป้าเขาหนาวกันลุงไม่หนาวหมดเลย
ลุงก็หนาวเสื้อแขนยาวให้ก็ไม่ใส่
ถ่ายเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวแม่น้อยจะได้เห็นนะครับเพราะไม่งั้น เออเพราะไม่งั้นเดี๋ยวลุงพลจะใส่น้ำตาลนะครับ
อ๋อ
ซื้ออะไรซื้ออะไรมาเนาะ
น้ำเพิงมัน
เพราะแม่น้อยต้องการให้ลุงพลกินกาแฟดำนะครับ
เพื่อ
ถ่ายเยอะๆหน่อย
ไม่เป็นบ้าอย่างนั้นมึง
ฮะ
มันยืน
อะไร
เดี๋ยวลุงพล
มันถึกยังเมื่อคืนนี่ มันถึกยังมากเมื่อคืนนี่ ถึกยังมากเมื่อคืนนี่
เสือขย้ำเหรอ
ถึกเสือขย้ำบ่ เสือขย้ำบ่เมื่อคืนเนี่ย
วันนี้ว่ามันปล่อยละมือไหม เลื่อนขึ้นมา ใส่ความเดือดขาวเต็มโตนั่งยืนที่หน้าทีวีนะหันหลังให้นะ
เออ
มาถามมีเสือมาตอน
หมายถึงผู้ไทยผู้ไทยคิดไปสอบกันนะไทยไปสอบกันลงจ้า
ลงมาเหรอ
บอกลุงป้ากำลังลงมา
นู่นนู่น
เออ
นู่นนู่น
แล้วพวกเจ้าว่าผู้ใดนี่นั่งพอวอไปแหว่อยู่นี่เห็นไหม
นั่งกินกาแฟ
เออ
มีมีผู้เดียวไม่หนาว
ไม่หนาวทุกคน ว่า
แต่ว่าเขาไม่ได้กินกาแฟนะ
อียังพี่
ต้มปัจจุยมีอยู่เหลืออยู่เยอะแยะ
โอ้ค่ะค่ะ
ข้าวต้มใครเอามั้งข้าวต้ม
ไม่อยากจะพูดก็ไม่หนาว
อันนี้เหลืออันนึง
พี่แอนเนี่ยพี่แอนน่ะ เจเยอะ
ที่บอกเดี๋ยวจะคือบอกว่า
มีหมอกนะวันนี้
เย็นเย็นอยู่ค่ะ
โอ้วันนี้มีหมอกนะหมอกเต็มเลย
อันนี้สวที่มา
หมอกเต็มเลย
เนี่ยคือว่าค่ะเดี๋ยวก็ขึ้นไป
เนี่ยแต่ได้ยินบอกอยู่ว่าเดี๋ยวลุงเขาจะ
แต่ว่ามันไม่ไม่ค่อยหนาวเท่าเท่าอยู่จำปาดงเนาะ
ลุงปลูกค่อยเมื่อคืน
เขาบอกว่าเมื่อคืนเขาโทรกลับมาเขาบอกว่ารถอ่ะเป็นรถคอกสูง
แอดเชนหาสาวดอยฝากค่อยแหน่มาทัน
บอก
ค่อยที่หาเองก็ยังยากอยู่
พวกเราอาจจะต้องขี่บนรถบนผ้าห่มไปด้วยในคอก
โอเคอยู่แล้ว
เออ สวัสดีครับผม
โอ้ยแต่ วันวันที่มาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าเขาไปลงแกะตอนไหนเนี่ย
มันมีรถสามคันวิ่งตาม
แก่แล้วกินให้หมดไม่ได้เสีย
เออ
ชนกัน
เหงื่อเลยเหงื่อไม่ซึมเลย
เอ้า เพลินเลยแกะ
หนาวไหมครับไม่ไม่หนาวเท่าจำปาดงนะ
ค่อยว่าเขาจะเก็บเอาไว้กิน
เขินเขิน
วัวขามันหลุดออก
เขิน
อืม
มา
ค่อยเลยแกะว่าจะเก็บเอาไว้
เขิน
มันหลง
กินระหว่างทางนู่นกลางวันนู่นนะ
หลงแล้วมัน
พี่วัดทักก็เลยแกะ
ล้มแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
เสียดายเลยใครกินช่วยค่อยเนี่ย
เขาต้องมาแกะ
เขากินกาแฟกินอะไรกัน
ตะข่าย
ไม่ฟรีแล้ว
กินสปอนเซอร์กันเช้า
ไปไปหลายตัว
เสียเหงื่อ
จริงๆก็ดีเป็นบรรยากาศที่เราไม่เคยเจอ
เออ ป้าก็จะได้เข้าคอกงานนี่แหละ
ฮะ
ที่ทรงหนาวเลยเนี่ย
ฮะ
จังหวะส่งหนาวก็มูเด้เดี๋ยวนี้
ไปเบื้องไล่สดเปื่อยตัว
ไม่ได้อาบน้ำคนไม่ได้อาบน้ำจะหนาว
อ๋อคนคนไม่อาบน้ำจะหนาว
ใช่ครับคนไม่อาบน้ำมันจะหนาวกว่าเพื่อนเขา
เออ
ขอโทษนะคะฉันอาบไปแต่เมื่อวานนะคะเช้าก็อาบเย็นก็อาบค่ะ
เออ
อาบตั้งแต่หมู่บ้าน
แต่วันนี้ แต่วันนี้ไม่ได้สระฮะ
โอ้อาบตั้งแต่หมู่บ้านบ่
เช้าก็อาบเย็นก็อาบ
อาบตั้งแต่หมู่บ้าน
หมู่บ้านกันเฝ้าอาบกัน
เออ
สปานได้พอกหน้าหรือเปล่า
เมื่อวานเช้าว่าอาบ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
เออพูดก็พอก
วันนี้วันเสา
หรือเปล่า
อย่าปล่อยให้มันแห้งเกินนะเดี๋ยวจะร้องเออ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 
ร์นี่แอดอิสระใส่เสื้อผิดวัน
อ๋อ
ไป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 อย่าอย่าชวนว่าแม่ขนาดตึงเลย ต้องไปใส่หน้ากากดอก ออกสี่กันหนากลัว
หน้า
อ๋อลุงลุงบอาบน้ำ โอ้โอเคเพื่อน
ก็เลยบริเหตุยัง
อ๋อ
นอนเฝ้า
ไลฟ์สดแล้วนอนเลยเหรอเมื่อคืน
หวานน่ะ
ว่า
เป็นความสุขของเรา ให้เขาเซลไปเถอะ โอ้ยมันก็ได้เบิร์ดแต่ธรรมดากินน้ำวันละแก้ว เมื่อเช้ากินไปแก้วนึงแล้วเมื่อกินอันนี้อีก
เป็นจากไหนไปเผลอเปิดเนาะ
โอ้ย
เออ
เสื้อไม่ตรงวันนะ
ไม่ ไม่เสียเหงื่อ
อ่ะ
ใครใส่เสื้อไม่ตรงวัน
อ๋อ ป้าพี่นวัดบอกว่าป้าเสียเหงื่อ
โอ้มีแต่คนใส่เสื้อไม่ตรงวันเลยฮะ
เสียเหงื่อวะ
ไปเตรียมเสียเหงื่อแต่เมื่อคืนเราสปอนเซอร์ไปกินแล้ว
พี่โอ้กระเจ้ากระจอนแม่กระเจ้าอัน กระเจ้าว่ามันหนาวนะหมอกมันหนาวหมอกมันหนาเนาะ เอาขึ้นมารถขึ้นมาสามคันหนึ่ง
คนอื่นเขาบอกมาแล้วมั้ง
โอ้ยหมอกหมอกหมอก
หมอกควัน บ่เห็นเลย กดทำไม
โอ้เสียงไอ้สายพานแอร์เขาเขาลืมให้เขาเช็คเลย
อืด
โอ้หมอกไหม โอ้พระจันทร์สีหนาวต้องสีดอกดิ
หมอกควันตอนเช้า
โอ้โอ้ทำไมพวก
ฮะ
ทำไมทำไมทำไมเออพูดอะ <laughs> หมอกเต็มเลยพูดอะ
ส่องไปในกระจกก็ได้
สองข้างทาง มันเหมือนมันก็สิอื้อๆเลยนะ เกือบเป็นแล่นลงไปทางนี้ตอนนี้ อ๋อ เมืองในหมอก ถ้าสองอย่างนี้หมอกเยอะนะ หมอกหลายอีหลีวะ มีจะคันน้ำฝนมา
คันเดียว
เออขั้นเดียววะ เอออากาศก็เย็นสบายได้เนาะ เออพี่เอ้ย ใจเย็นเด้อเลยโค้งเด้อ <laughs> เออเนาะ ข้างหน้าจะเห็นเป็นหมอกเอ้านี่ยังนะ นึกว่าเขาจะขี่มาผิดเลน <laughs> มันทางโค้ง <coughs> ปาโถ
โหแบบมืดหมดเลยอ่ะ
เนี่ยบ่เห็นทางเลยเหรอเฮ้ยหมา
เห็นหมาหมา
<laughs> โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
มืดมึงไปยังมืดฮะ
โอ้หมอกไป
แต่พอเห็น ไปนี่ละส่องตะเวนตะวันไป
เอาคนตัวนะ
เบิ่งทางเบิ่งทางไว้นำกันเด้อ
<laughs> คนตัวนะ เอาคือมีแต่เฮาครับมืดมืดปะ เขาเจ้าบ้านได้มากปะ
อืม
แบบมืดแบบมืด ได้จากนาทีแล้วมาดาม
สาม
อำเภอแม่ละมาด ห้วยนกกกนะ โรงเรียนบ้านห้วยนกกก อันนี้ทาเราเด้ทาพวกเจ้าเราเด้ โอ้เขาเจ้าเขาเจ้ามันหนาวแบบนี้เองเนาะ หนาวตรงที่มีหมอกนี่เอง มันจะมีหมอกตอนเช้าทุกวันทุกวัน แล้วก็เลยหนาว ตอนนี้อุณหภูมิ กี่องศาก็บ่รู้
ว่าสิบหกว่ะ
แต่ประมาณสิบห้าสิบหกนี่แหละอากาศกำลังเย็นสบาย เอออู้ ว้าว โอ้ โห
บ่เห็นแล้ว
เป็นแต่มากางเต็นท์นอนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นมันมีหมอกที่หายไปแต่อยู่ข้างล่างมันจะเห็นนะนะ
เนาะ
เอาก็เป็นรถคันเดียวน้ำกลน ไม่หยังเปิดไฟใส่หยังบักกันนี่ เขาเจ้าว่ามาบ่